จุดประสงค์ของโครงงานหุ่นยนต์ พี เอ็ม สองจุดห้า ของพวกเรานั่นเองค่ะ หนึ่ง เพื่อลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงมากค่ะ เช่น ตัวเมืองหรือชุมชนที่มีรถขับเคลื่อนและผู้คนอยู่เป็นจำนวนมากนั่นเองค่ะ สอง เพื่อออกแบบหุ่นยนต์เคลื่อนที่ที่สามารถกรองอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลยค่ะ สาม เพื่อส่งเสริมการพัฒนาอุปกรณ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากๆ โดยใช้แสง UVC เพื่อใช้กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และไวรัสนั่นเองค่ะ
หุ่นยนต์ของเรานะคะ ประกอบไปด้วย อี เอส พี สามสิบสอง รีเลย์ บอร์ดคุมมอเตอร์ เกียร์มอเตอร์ อัลตราโซนิก ซับสวิตช์โยก ซับดาว สเต็ปดาว พัดลมหอยโข่ง เซอร์โวมอเตอร์ และก็พัดลมนั่นเองค่ะ กระบวนการและขั้นตอนทำการทำงานนะคะ มีองค์ประกอบโดยที่หุ่นยนต์กรอง พี เอ็ม สองจุดห้า และดูดฝุ่นเคลื่อนที่นะคะ เป็นหุ่นยนต์ที่สามารถเคลื่อนที่เองได้ โดยอัตโนมัติ มีหน้าที่หลักในการดูดฝุ่นจากพื้น กรองอากาศ และก็ฆ่าเชื้อไปด้วยค่ะ โดยอุปกรณ์สำคัญนะคะ คือ พัดลมดูดอากาศ แปรงหมุน แผ่นกรอง เอช อี พี เอ และเซ็นเซอร์ตรวจจับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองค่ะ ส่วนตัวบอร์ดคุมนะคะ ทางเราจะใช้เป็น อี เอส พี สามสิบสอง ค่ะ ซึ่งจะประมวลผลต่างๆจากเซ็นเซอร์ เพื่อสั่งให้หุ่นเคลื่อนที่หลบหลีกสิ่งกีดขวางได้นั่นเองค่ะ
ครับผมซึ่งนำไปใช้ได้อย่างไรนะครับ ลองไปรับฟังกันเลยนะครับ โครงการนะครับเครื่องดูดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อัจฉริยะนะครับ ใช้เทคโนโลยี ไอ โอ ที และ เอ ไอ เพื่อตรวจวัด ควบคุม และการวางแผนการทำงาน ลดมลพิษทางอากาศ ใช้งานได้หลากหลายในพื้นได้หลากหลายพื้นที่นะครับ เช่น โรงเรียน โรงพยาบาล และพื้นที่สาธารณะนะครับ ช่วยสร้างสิ่งแวดล้อมให้สะอาดและยั่งยืนขึ้นนั่นเองครับ
ลำดับต่อไปนะคะ ก็คือจุดเด่นของโครงงาน พี เอ็ม สองจุดห้า ของพวกเรานั่นเองค่ะ และ และนี่คือการผสมผสานการทำงานระหว่างระบบฟอกอากาศ และการดูดฝุ่น และแสง UVC เข้าด้วยกันในเครื่องเดียวนั่นเองค่ะ โดยตัวหุ่นยนต์สามารถเคลื่อนที่ได้อัตโนมัติไปตามพื้นที่ผิวต่างๆ และหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้นั่นเองค่ะ โดยตัวหุ่นสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอัตโนมัติ ช่วยให้สามารถฟอกอากาศได้แบบเรียลไทม์และทำความสะอาดพื้นที่ไปได้อย่างพร้อมกันนั่นเองค่ะ
ครับสรุปผลการทำงานนะครับ หุ่นยนต์นะครับสามารถดูดฝุ่นและกรองอากาศได้พร้อมกันอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ช่วยลดค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่ทดลองได้จริง ตัวหุ่นนะครับ
ตัวหุ่นนะคะสามารถเคลื่อนที่และหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ค่ะ แต่ยังมีข้อจำกัดเรื่องพัดลมและพื้นที่ครอบคลุม ถ้าใช้ในห้องขนาดเล็กถึงกลางถือว่าทำงานได้ดีเลยค่ะ อ๋อ
และนี่คือการทำงานของหุ่นยนต์ดูดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ของพวกเรานั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งกีดขวางนั่นเองค่ะ
และพวกเรานะคะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ั บ